อืม สวัสดีจ้ามื้อนี้สะออมพาแซ่บมีเมนูตำขนมเส้นหมูยอมาสู่พี่สู่น้องกินอีกแล้วเด้อจ้า แนวแกมมื้อนี้ก็สิมีเฉพาะแคบหมูเนาะจ้า คลิปนี้ถ้าสะออมกินบ่สุภาพก็กราบขอโทษขออภัยนำเด้อถ้ามักก็ซอยกดไลค์กดแชร์ให้สะออมนำจ้า มาจ้ามาแซ่บๆนำกันจ้า คำแรกซิมหมูยอก่อนเลยเนาะจ้า อืม อืม สดน้ำจักบาทก่อนเนาะจ้า อืม มื้อนี้บ่ได้ไปเก็บบักถั่วเลยจ้ะ บักถั่วอยู่ในเฮามีอยู่แต่ว่าบ่ได้ไปเก็บเนาะ ลืมเก็บมาจ้ะบักถั่วมันอยู่ไกล ท่วมก็เลยขี้คร้านไปเก็บจ้ะ นี่ ขนมเส้นพันหมูยอเลยเนาะจ้ะ อืม อืมบักพริกแม่ มื้อใดก็ยกพริกมาเป็นสวนเลยเนาะจ้ะ เส้นมันขาดจ้ะ <laughs> เส้นมันขาดเนาะมันเป็นเส้นมันเป็นเส้นแห้งไหมจ้ะเส้นแห้งเอามาลวกเอา มันก็บ่เหนียวนุ่มบ่บ่อันนี้ดีปานใดเนาะ อืม อืม สวมมักแห้งจ้ะเมนูแบบเนี้ย ใส่แล้วมันพันได้บ่เนี่ย <laughs> เส้นเส้นมันบ่ค่อยยาวนะจ้ะ อืม พอพันได้อยู่จ้ะ อืม